ช่องเมตตาชาแนลนะคะ วันนี้เราจะให้ดูรูปภาพยูทูบเบอร์กับ BTS นะคะ ใครอยากได้ส่งเบอร์มานะคะ ดูนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะ อยู่ในนี้นะ ใครอยากได้ให้บอกเบอร์โทรมาเลยนะคะ รอสักครู่นะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงเดี๋ยวเราก็ใครอยากได้รูป BTS กับ Blackpink แล้วก็รูปยูทูบเบอร์ส่งมาได้เลยนะคะ นี่นะทุกคน อันนี้ตรงรูปงูไม่เกี่ยวนะ นี่นะคะใครอยากได้รูปบอกมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะมีหมดทุกแบบ พี่ซุงพี่เก๋พี่บูมก็มีนะคะ พี่เอิญก็มีพี่ตูนนี่นะก็มี จีมินจินวีจงกุอะไรก็มีนะคะ มีหมดทุกคนโรเซ่เจนนี่จีซูก็มีนะคะ อยากได้อะไรบอกมาเลยนะคะ พี่อูพี่จุนจุนนี่อะไรก็มีหมดเลยนะคะ <coughs> แล้วก็นี่นะ นี่นะเห็นไหมนี่ BTS ทั้งนั้นเลยชูก้าก็มีนะคะนี่ค่ะ เห็นไหม นี่นะคะนี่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 ค่ะพี่ทับทิมก็มาลิซี่ก็มาลิซ่าก็มา แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะ นี่ค่ะมีอีกสองรูปนะคะ รูปนี้กับรูปนี้นะคะใครอยากได้ให้แจ้งเบอร์โทรมานะคะ นี่ค่ะอยากได้ก็แจ้งเบอร์โทรมาเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ